แนวให้โลในฝาติบเพิ่นนั้นเอาดอกงุมไว้ มีงานใดไกลไกล บักสุดไปบ่ให้ผ่าน ยามสุดแทงเจ้ามือจนว่ายานยามเมื่อบ้านได้ย่างเอา คอย ละสุดเอ้ยสุด สุดจุดปุดแท้ละเจ้าเรากะบ่มีกิน บักเซียนลินเซียนยักษ์กะบ่เหลือดอกพ่อลอย คักละนอเซียนสุดคอยงานใดก็คือ โอ้ โอ้โอ้โอ้เก่า ที่แรกนางแข้งเขา บ่ทันดน ดอกเจ้าโอ้ โอ้โอ้ยเซียนสุดเป่า เบิ่งอาเพิ่นแทงเห็นพ่อแห้งโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยหนอเออเออเอย ลานนา